คุณผู้ชมครับล่าสุดท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ประกาศกร้าวนะครับในขณะที่ไปร่วมงานของนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่จังหวัดมหาสารคามก็คือมี เด็กนักศึกษาเนี่ยถามท่านแม่ทัพนะครับว่า ปราสาทเนี่ยเป็นของใครกันแน่ ท่านแม่ทัพตอบแบบไม่ลังเลเลยนะครับ ว่าสำหรับทหารนะ ปราสาทเนี่ยเป็นของใครแต่คนอื่นไม่รู้นะแต่ทหารไม่ยอม ถ้ามาก็ตามที่เป็นข่าวตามนั้น ชัดเจนนะถ้าเข้ามาก็ตามที่เป็นข่าวตามนั้น นอกจากนั้นแม่ทัพภาค2นะครับบอกว่าคือถ้าหากจะมีเด็กถามเอางี้ละกัน คือถามถึงแสนยานุภาพถ้าหากว่ามีการสู้รบปรบมือกันนะครับ ท่านตอบคำถามได้อย่างชัดเจนนะแล้วก็ซัดไปถึงฝั่งของเขมรนะครับ ที่ปากดีปากเก่ง โดยเฉพาะสองพ่อลูกฮุนมาเน็ตกับฮุนเซนนะฮะนี่มันต้องแบบนี้มันต้องเด็ดขาดชัดเจน เราไม่ได้เป็นอิทธิอันธพาลนะครับ เราไม่ได้เป็นพูดแต่ว่ามันต้องพูดจาด้วยเกียรติแล้วก็ศักดิ์ศรีของชายชาติทหาร ท่านบอกว่า เราเตรียมเอาไว้หมดแล้ว ฝากไปบอกพ่อแม่ญาติพี่น้องให้นอนหลับให้สบาย นะดูคลิปแม่ทัพที่บ้านได้เลย FC แม่ทัพมีแต่คนอายุ 70 ปีขึ้นไป บางคนมาขอถ่ายรูปหน้าจอก็มองไม่เห็น บางคนก็กลับหน้ากล้องไม่เป็น น่ารักจะตายเนี่ยฮะทางกองทัพเตรียมการเอาไว้หมดแล้ว ทางนั้นเขาไม่กล้าหรอกเขมรไม่กล้าหรอกนะ หากเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างจะจบภายใน 3 วันไม่มีปัญหา รับประกันความปลอดภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เชื่อว่าฝั่งเขมรไม่กล้าดีแต่ปากนะครับ และถ้ากล้านะครับ ถ้าเปิดมาก่อนนะครับ ทุกอย่างจะราบคาบเอา ทุกอย่างจะจบภายใน 3 วัน เพราะตอนนี้ทหารไทยไม่พูดมากเจ็บคอนะครับ เตรียมการเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ อยากเปิดก็ลองดูนะครับ ว่ากันง่ายๆคือตอนนี้ท้าทายเหยียดหยามศักดิ์ศรีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ ท่านแม่ทัพภาค2มีความมั่นใจอย่างถึงที่สุดสำหรับการเตรียมความพร้อมณขณะนี้ ว่าถ้ารบกันจริงๆว่ากันง่ายๆถ้าเปิดก่อนทุกอย่างจะจบสิ้นภายใน 3 วันเท่านั้นครับ คุณผู้ชมครับล่าสุดแรงงานจังหวัดชลบุรีพร้อมกับกอรมนบุกจับกุมแรงงานต่างด้าวที่แย่งการทำมาหากินแย่งอาชีพของพี่น้องคนไทยนะครับ และพบว่าจำนวนหนึ่งก็หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ก็อยากจะเรียกร้องช่วยกันเรียกร้องแชร์ต่อบอกต่อกันให้มากที่สุดนะครับ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องณขณะนี้ช่วยกันกวาดล้างแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และที่สำคัญนะครับมาแย่งอาชีพของคนไทย ซึ่งตอนนี้ก็ยิ่งมีประเด็นระหว่างไทยกับกัมพูชา แล้วก็คนเขมรจำนวนหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไม่สำนึกบุญคุณกินบนเรือนขี้บนหลังคาไม่ได้หมายความถึงทุกคนนะครับสำหรับบางคนที่มีพฤติกรรมแบบนั้น ล่าสุดตามรายงานเนี่ยบุกตรวจสอบในพื้นที่พัทยาชลบุรี 6 จุดนะครับพบแรงงานต่างด้าว 17 คนที่กระทำผิดกฎหมาย อันดับหนึ่งนำมาเลยครับเขมรครับกัมพูชาตอนนี้มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับ แรงงานเถื่อนที่ผิดกฎหมาย 2 ก็เป็นลาว และ 3 ก็คือเมียนมานะครับ โดยเจ้าหน้าที่จะนำตัวไปสอบสวนใน สภ.บางละมุง หนองปรือ และก็พลูตาหลวงต่อไปนะครับ คือคนพวกนี้เข้ามานอกเหนือจากทำอาชีพรับจ้างแล้ว ยังตระเวนขายของตามจุดต่างๆ หน้าร้านสะดวกซื้อนะ ขายไอติม รวมไปถึงเป็นช่างเสริมสวย ช่างทำเล็บ แย่งอาชีพของคนไทยอย่างชัดเจนนะครับคุณผู้ชม โดยทั้งหมดจะถูกดำเนินคดีเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือทำงานนอกเหนือจากที่ได้รับอนุญาต อันเป็นการกระทำความผิดตามมาตรา 8 ประกอบกับบทกำหนดโทษในมาตรา 101 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการของคนต่างด้าว พ.ศ. 2560 นะครับ กัมพูชาเป็นอันดับ 1 ฮะคุณผู้ชมครับ แล้วก็แย่งอาชีพคนไทยอีกต่างหาก ต้องจับไล่กลับประเทศให้หมด เอาให้ชัดเจนครับ